รายการนี้คือรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย และจัดทำขึ้นเพื่อรีวิว และฝึกร้องเพลง พร้อมแนะนำเทคนิคที่พอรู้และให้กำลังใจ มาฝากคนที่กำลังรับชมและฝึกร้องเพลงให้มีความมั่นใจที่เพิ่มขึ้น อันไหนไม่เข้าใจหรือสงสัยก็ถามผู้ใหญ่ที่มีสติและไม่เสพสารเสพติดกันนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วยจุ๊บ
สวัสดีครับกลับมาพบผมอีกนะครับ กับรายการ NOVICE ฝึก VOICE ครับ รายการนี้ก็เป็นรายการของคนเสียงเพี้ยนก็คือผมนะครับ จะมาร้องเพลง ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ยุคนี้เพลงที่กำลังมาแรงและมาดังนะครับ ต่างชาติเอาไปดูกันก็เอ้ยว้าวเลยคนไทยทำได้ไงก็ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ดูผมแต่งตัวอย่างนี้ ได้รับการสนับสนุนจากเพจปิงนะครับ ที่ขายสินค้ากันแดดทุกประเภทสนใจก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับเฮ้ยเพิ่งขายของก็ขอแนะนำเพลงของของYOUNGOHMนะครับ เพลงใหม่วัดธาตุทองเฮ้ยซาวน่าจะประมาณนี้ครับ เป็นเพลงแรปนะครับ มาดูกันว่าผมจะฝึกร้องเพลงนี้ได้หรือเปล่า และจะร้องเพลงเพี้ยนหรือเปล่า ยังไงช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เวลาร้องเพลงแรปอะครับเราเราต้องจำแบบว่าโน้ตเนื้อเพลงนะครับจำแล้วก็พูด พอพูดเสร็จก็จะต้องพูดแบบพูดให้เร็วขึ้น ส่วนใครที่พูดไม่รู้เรื่องหรือพูดไม่ค่อยเก่ง หรือพูดเร็วๆเร็วๆพูดไม่ค่อยรู้เรื่องอะผมว่าน่าจะร้องเพลงแรปได้นะ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่แบบพูดไม่ค่อยเร็ว เอ้ยพูดเร็ว ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> แต่ก็จะมาลองร้องดูนะครับ เพลงแรปจริงๆผมก็ไม่รู้ว่าช่องผมมีคนดูหรือเปล่า แต่ยังไงก็ตั้งใจทำให้คนที่ติดตามผมนะ ขอบคุณนะครับที่ติดตามผมประมาณพันกว่าคนนะครับ ช่วยสนับสนุนผมด้วยการติดตาม ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์นะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube พี พี ที Popular Channel ด้วยนะครับ มา มาเริ่มฟังกันเลย เพลงนี้ดังมาก ต้องหัดร้อง ร้องนะครับ ดูจะร้องได้เปล่า
Few moments later.
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงาดพูดเบาแต่ไกลไปเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่ง มึงต้องกิ้งมาก่อนในเวลาซิ่งก็ต้องวิ่งมาบอกกว่าจะวิ่งก็ต้องบินมาก่อนแล้วมึงจะไปอะไรก็ต้องดิ้นไปก่อนนั่นนี่คือธาตุทองซาวด์ของแท้พวกกูนั่งมองดาวถึงไม่เครื่องเพชรแววว่าแต่กูทำให้ธาตุทองซาวด์กูไม่มีวันลืมกูมาจากไหนและกูต้องพยายามแค่ไหนไหนถ้าเป็นกูเดี๋ยวกูจะนิ่งไม่อาจแต่นี่คือธาตุทองทีมาเพื่อนเพื่อนแต่กูรถแรงศาสตร์แม่งซิ่งกันจัดแต่ผมอ่ะไม่ใช่แม่ผมไม่ให้ขับอ่ะอ่ะแต่เพื่อนสาวผมนี่ปากแดงจัดปงสั้นกันจัดปงสั้นกันจัดสวยนะอีดอกโอ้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 เกิดมาบนดินไม่ใช่ดาวแต่ก็เนี่ยอยู่บนดินไม่ใช่ทางดินยาวฮะแต่ทุกทีมเป็นซาวพวกกูไม่อิสลามไม่ใช่ที่มีอ่าและเนี่ยคือเสียงจากเด็กวัดเสียงบอกที่เด่นชาร์จแต่นี่ก็ธรรมดากูไม่ได้เก่งนะแต่เนี่ยแพ้ไอ้เหี้ยกูไม่ชอบไอ้เหี้ยหลักวัดนี่เป็นสกอยไอ้นี่เป็นผู้บ่อยเปิดเป็นสเกิร์ตไอ้นี่ชอบเป็นสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้บ่อยสงสัยไม่ work ไอ้แมน ต้นมันอยากมีเปลี่ยนไปเป็นทัศแต่เธอมองอยู่ทุกที่แต่ผัวเธอมีโซเฮิร์ตโซเฮิร์ต วันไหนไม่เรียกตามภาษาตื้อแต่งหน้าแต่งตาจังมือเอาสายตื้อเลยก็ต้องยื้อเอาไว้เอารักให้คืนยังไงก็ต้องมาก่อนไม่ต้องหยุดผมหรอกเพราะผมมันตัวจืด Welcome to Thailand only แต่ถ้าน้องอยู่กับพี่แบบนี้ต้องชนแก้ว ส้มโอส้มโอจะเอายังไงน้องไฟยังไงก็ได้ส่วนน้องชมพู่อู้หูอยากได้อ้าวอยากได้อยากได้แบบนี้อยากได้โบ๊ะขาวแบบนี้อยากได้ปากแดงแบบนี้อยากได้ยิ่งขาวยิ่งได้นุ่น สั้นยิ่งชอบแบบนี้อยากได้ทัทายซา from Thailand ถ้ากูไม่ใช่ถ้ากูไม่ใช่จะเป็นใครแทนอ้าวอ้าว this is the sound from Thailand ถ้ามึงไม่เคยฟังมึงก็ฟังให้ดีโย่แม่เย้ถ้ามึงฟังก็โดนเช็คแน่มึงพิมพ์ไปป่ะเดี๋ยวก็มึงจะเคสแย่ถ้าคอกูเป็นเพชรแน่อะไรไม่ถูกก็บอกแพรวพราวให้เลสแก้ดีใครบอกไม่เกี่ยวกับไอ้แม่เย็ดนี่เบื้อนบุญกูเป็นรถแดงสาดแม่งซิ่งกันจัดแต่ผมไม่ขับนะคุณแม่ไม่ให้ขับอ่ะอ่ะแต่เพื่อนสาวนี่ปากแดงจัดปงสร้างกันจัดปงสร้างกันจัดสวยจังนะอีดอกโอ้โอ้โอ้ I never seen her be from เช็คฉันตั้งพอพอพาร์ตี้เกิร์ล the floor แต่เล็กจนโตดังเหมือนคอตาโกออกซาซอนไปโชว์ Underground shit in the tempo พวกกูยกล้อซิ่งเทอร์โบน้องสาวอยากได้อยากใจแลกใจถ้าคือไม่ห้องแอร์ไม่เบอร์โทรพวกกูกันเองไม่ต้องมีสอนแรปสนามดูกูไปสอนยัดมีแต่พวกเท่านั้นที่รู้ว่ากูลำบากกูไม่ได้มีเพื่อนกูโบ๊ทเป็นอันขาดพวกกูไม่สะดวกสบายมากแต่ที่ทำให้พวกกูซึมซาบและกลายเป็นชาติจำเอาไว้นะมันทำใครมึงจะมีที่ปีไหนไม่เป็นแบบที่พร้อมจะศพซ่าไม่เคยเดี๋ยวเปรียบแล้วพวกกูไม่ให้เกียรติต่างชาติต่างศาสตร์กูไม่ได้เหยียดต่างสีต่างแนวต่างฐานะต่างวรรณะต่างการแม่แต่กูไม่เบียดเบียนชีวิตไม่ต้องผสมผสาน มาผมไม่ใช่วอนวานมึงอย่ารอให้ใครมาสงสารเจริญหรือสงสารหรือชัดมันเป็นคู่ขนาน Let's go it man อีนี่มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตอีนี่ไปชอบสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้บ่อยสงสัยไม่ work ไอแมนดอสันเป็นคนดีแต่สตรีเปลี่ยนไปเป็นทัศแอบมองเธออยู่ทุกที่แต่ผัวมันโซเฮโซเฮ ขอบคุณที่รับชมจนจบจบนะครับ ฝึกร้องเพลงแรปไม่รู้มันออกมาดีหรือเปล่า ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง พี พี ที Popular Channel นะครับ เพลงยังโอม Motherfucker เฮ้ย Motherfucker Yo <laughs> ถ้าเกิด ยังไงก็ฝากพิมพ์คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ว่าผมฝึกร้องเพลงแรปเป็นยังไงกันบ้าง เพื่อนๆชอบไหมน้องๆชอบไหม แต่การสู้ชีวิตแต่ผมยกให้ยังโอมนะครับ เพราะผมก็สู้ชีวิตเหมือนกัน พยายามเหมือนยังโอมอะครับ พยายามทำไปเรื่อยๆสักวันก็จะเป็นวันของเราเองครับ
เจ็ดวัดแข็งแรงเหมือนกับมึงจะเอาเหล็กงัด พูดเบาๆแล้วกลายไปในวัดตั้งใจฟังนะกว่าจะมือนิ่งก็
ผม เป็นกำลังใจเสมอกับรายการ NOVICE ฝึก VOICE นะครับ ผมจะพยายามทำต่อไปนะครับ ไม่รู้รายการมีคนดูหรือเปล่า แต่ผมก็จะทำต่อไปนะครับ ถึงจะไม่ได้ตังค์ก็ตาม แต่สู้ชีวิตต่อไปยังไงก็ฝากสปอนเซอร์สนับสนุน
แรปไม่รู้จะร้องเพลงได้
สนับสนุนเขาเรียกอะไรสนับสนุน
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัดพูดเบาแต่ไกลไปเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่
สนใจสินค้ากันไหนก็สามารถสามารถเข้าไปดูได้นะครับที่ลิงก์ png แซด อ Product นะครับ ขายสินค้ากันได้ทุกเพศ ขอคุณที่รับชมรับฟังจนจบนะครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย